กราบแทบบาทองค์ราชันมิ่งขวัญชาติ ทรงเปรื่องปราดศาสตร์ศิลป์สิ้นทั้งผอง พัฒนาบ้านเมืองให้เรืองรอง พระเกียรติก้องเกริกไกรทั่วโลกา หกสิบเก้า ปีปกครองของทวยราช ทศธรรมนำชาติสุขหรรษา ปวงชนน้อมพร้อมใจถวายสมัญญา องค์ราชามหาราชของชาติไทย พระทรงเป็นหลักชัยอันสูงค่า พระทรงเป็นกษัตราผู้ยิ่งใหญ่ พระทรงเป็นร่มโพและร่มไทร ทรงปกป้องผองภัยทั่วธานี ขออัญเชิญเทพไทยพระไตรรัตน์ ช่วยขจัดโรคภัยพระทรงศรี พระชนยิ่งยืนนานนับทวี ถวายพระพรภูมิทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีธนิสร วงศ์กล้าหาญ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ในนามคณะข้าราชการและครอบครัวกองพลทหารปืนใหญ่
นิ่งสักครู่นะครับ
ร้อยมาลัยอักษรเป็นพรถวาย น้อมใจกายกราบกลาน หน้าลานศิลป์เนื่องวาระวันพ่อแห่งธรณิน ขวัญบุรินทร์ร่มเกศประเทศไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เพื่อเป็นมิ่งขวัญประชานราไสย พระบารมีที่บำเพ็ญจงเป็นชัย ดับพิษภัยที่ประชวรหมดถ้วนเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทอิทธิวราจำกัด ชมรมเคเบิลทีวีลพบุรี
แผ่นดินแล้งน้ำนองพ่อมองเห็น พระทรงเป็นผู้ชี้ทางสว่างไสว เหงื่อพ่อหยดไหลรินผืนดินไทย ปราดยิ่งใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน ขอน้อมนบกราบแทบบาทพระมิ่งขวัญ ชาวประชาเกษมสัน ทั่วทุกถิ่น ทรงทำฝนจากฟ้ามาสู่ดิน ทั่วทุกถิ่นแซ่ซ้องรองรองกัน พระทรงเป็นดวงใจไทยทั่วล่า ชาวประชาร่วมใจให้มิ่งขวัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่ามารวมกัน ให้ทรงทัน แข็งแรง ยั่งยืนนาน ทะเป็นพ่อของแผ่นดินถิ่นไทยนี้ ทรงเป็นที่เทิดทูนไว้เหนือเศียร ทะทรงนำไพร่ฟ้าด้วยความเพียร ให้บทเรียนให้ตัวอย่างต่างไตร่ตรอง ทรงค้นคิดทรงตรากตรำย่ำทุกที่ ทรงเป็นที่ศูนย์ดวงใจไทยทั้งผอง ทรงเหนื่อยหนักเพื่อประชาทุกเหล่ากอง ทะทรงมองพัฒนาทั่วฟ้าไทย โครงการหลวงโครงการราช ทุกถิ่นที่ ทะทรงมีเมตตาช่วยแก้ไข ทุกปัญหาใหญ่น้อยทรงใส่ใจ น้ำพระทัยท่วมล้นด้วยเมตตา ห้าธันวามหาราชมาบรรจบ ทรงผ่านพบชาวประชาต่างหันษา ขอพระองค์ทรงเกษมทุกเวลา ข้าไพร่ฟ้าขอน้อมถวายพระพร ทีคายุโกโหตุมหาราชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนประพลเงินเมย นายกเทศมนตรีตำบลกกโก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกโก หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลกกโก
เฉลิมชน มงคลฉัตร กษัตริย์ชาติ ประชาราษฎร์ปรีเปรม เกษมสันต์ ถวายชัย แซ่ซ้อง ก้องโลกัน พระปิ่นขวัญ ผู้เปรื่องปราชญ์ของชาติไทย ขอทวยเทพ เทวัน ในชั้นฟ้า ประทานพร พระปิ่นล่า อดิศัย พระชนมายุมั่น เป็นขวัญไทย น้อมดวงใจ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวงศักดิ์ จารุวนาลัย พาณิชย์จังหวัดลพบุรี
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายธานีมาลีหอม นายอำเภอบ้านหมี่ พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศสมณฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดจิรัฐิติกาลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เฉลิมชนมงคลฉัตรกษัตริย์ชาติ ประชาราษฎร์ปรีเปรมเกษมสันต์ ถวายชัยแซ่ซ้องก้องโลกัน พระปิ่นขวัญผู้เปรื่องปราดของชาติไทย ขอถวยเทพเทวันในชั้นฟ้า ประทานพรพระปิ่นล่าอดิศัย พระชนมายุมั่นเป็นขวัญไทย น้อมดวงใจ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีวิสุทธิ์ศรีจันทราพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนันทมหิดล พร้อมข้าราชการพนักงานลูกจ้างโรงพยาบาลอนันทมหิดล
มิ่งมหา มงคล ชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดไท้องค์ พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกแหล่งล่า ทั่วธานี ขอบารมีคุ้มองค์ พระทรงทัน พระชนชื่นยืนนานวานบรรจบ แปดสิบหก ชันสาคบ เฉลิมขวัญ แหล่งทวยราช แซ่ซ้องฉลองพัน ร่วมใจมั่นรักพ่อหลวง ของปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และพนักงานเทศบาลตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี
ขออำนาจพระไตรรัตน์ประสาทสิทธิ์ เทวฤทธิ์และเทวันบันดาลให้ องค์พ่อหลวงทรงแข็งแรงแกร่งพระทัย โรคาภัยอย่าได้มีบีทาพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ตราบชั่วกาลและนานปีบุญศรีส่ง เป็นมิ่งขวัญถวยราชชาติธำรง ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษา โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ ทะเสด็จดำเนินเดินขึ้นเขา ผ่านลำเนาป่าไม้ฝ่าสายฝน ข้ามห้วยหนองคลองสายหลายตำบล ส่งดันด้นเสด็จเยี่ยมดูโครงการ ขุดคูคลองส่งน้ำทำเหมืองฝาย ช่วยประชาภาคใต้เหนืออีสาน ตั้งประปาขุดบ่อเจาะบาดาล พระองค์ท่านยิ่งกว่าบิดาชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอภิศักดิ์พานิชกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โรงเรียนอนุบาลลพบุรี